สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนเมษายนมาดูดวงของคุณในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาแต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่กรกฎ จะตรงกว่า ในเดือนนี้ชาวกรกฎก็ยังคงมีดาวเสาร์เล็งลัคน์อยู่นะแล้วดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็จรลงภพมรณะด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องโลโปรไฟล์นิดนึงสำหรับชาวกรกฎนะประคับประคองตัวไปก่อนรักษาเนื้อรักษาตัวไปก่อนเพราะดาวผู้ใหญ่ตอนนี้ลงมรณะ คุณอาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือชูชุบอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เหมือนที่เคยนะแล้วก็ในเรื่องของ เจ้าภพอริเองก็ลงมรณะด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยของตัวคุณเอาไว้บ้างนะตอนนี้แล้วก็ในเรื่องของ ศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัวนะอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ชาวกรกฎระมัดระวังนิดนึง ในเรื่องของการเงินดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินของคุณจรอยู่ในภพสุภะ ยังประสบความสำเร็จอยู่นะก็ยังส่งผลดีในเรื่องของการเงินอาทิตย์จรอยู่ในเรือนพฤหัสคู่มิตรยังประสบความสำเร็จในด้านการติดต่อเจรจาการสื่อสารใดๆการเงินรายได้อย่างค่อนข้างดี แม้ว่าพฤหัสเจ้าเรือนจะไปแจ้งผลในภพมรณะแต่ว่าดาวราหูเจ้าเรือนมรณะเองก็ไปสถิตอยู่ในภพราภะใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันมีโอกาสที่คุณจะได้รายได้เข้ามาได้หลายทาง ได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลได้เงินจากที่ไม่คิดว่าจะได้นะหรือว่าได้เงินจากมรดกความตายความสิ้นสุดเงินประกันเงินตกเบิกหรือใครที่ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับเรื่องของความตายความเจ็บป่วยเช่นในเรื่องเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับการบำบัดต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพอันนี้ส่งผลดี ในเรื่องของการงานตอนนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนการงานของคุณ ก็ยังจรอยู่ในภพลาภะนะในเรื่องของการงานยังคงทำราบผลกำไรให้ดีอยู่ยังมีโชคในเรื่องของงานเพราะอังคารเองก็เป็นทั้งประและเป็นดาวราชาโชคด้วยอังคารอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณยังมีโอกาสที่จะมีรายได้ใหม่ๆมีงานพิเศษนะเกี่ยวกับออนไลน์หรือว่างานที่ทำเป็นจ็อบนะมีโอกาสที่คุณยังจะได้มีรายได้ใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามา วันที่ 11 เมษายนดาวพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศจรเข้าพบการงาน ในเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในเรื่องของงานนะในองค์กรของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนหน้าที่ย้ายคนจากตรงนั้นมาตรงนี้หรือว่าสร้างทีมงานขึ้นใหม่เพื่อทำให้งานมีประสิทธิภาพดีขึ้นสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้มีความสำเร็จมากขึ้น ตัวคุณอาจจะมีการเดินทางทั้งใกล้และไกลช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางบ่อยหน่อยไปติดต่อที่โน่นติดต่อที่นี่ไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมสร้าง connection ใหม่ๆล้วนเป็นประโยชน์และเป็นช่องทางนะมันจะนำผลประโยชน์นำรายได้กลับมาสู่ธุรกิจการงานของคุณ อย่างไรก็ดีพุธในเรือนอังคารเป็นพุธคู่โต้เถียงคู่วิวาทะเพราะฉะนั้นชาวกรกฎเองยังต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดไว้บ้าง แล้วพุธอยู่ในเรือนราศีธาตุไฟคำพูดจะเร่งเร้ากดดันแม้บางทีคุณพูดออกไปอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าจังหวะดาวไม่ค่อยดีหมายถึงว่าพุธไปอยู่ในเรือนธาตุไฟทำให้บางทีเราสื่อสารออกไปคนฟังอาจจะรับสารแล้วแปลความได้ผิดก็ทำให้มีการโต้เถียงเจรจาหรือมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นระวังคำพูดนิดเดียวนะ วันที่ 12 เมษายนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนพันธุจรเข้าภพกัมมะศุกร์มาจรร่วมกับพุธอันนี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะเป็นดาวคู่ที่เสริมส่งคุณในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงาน ดาวศุกร์เป็นประสลับเรือนอยู่กับดาวอังคารทำให้เจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนลาภะ ของชาวกรกฎเข้มแข็งขึ้นมาทำให้คุณมีงานทำไม่ขาดมือมีโชคจากอาชีพการงานประสบผลสำเร็จจากเรื่องงานนะบางคนอาจจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแวดวงการงานของคุณ ช่วงนี้กรกฎคุณจะสร้างตัวสร้างฐานะได้มั่นคง เรียกว่าเป็นช่วงดีๆเป็นจังหวะดีๆ ของชาวกรกฎเลยเพื่อนฝูงดีเกื้อกูลช่วยเหลือกันใครที่ตกงานอยู่ในช่วงนี้นะคุณมีโอกาสที่จะได้งานทำวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจรเป็นอุดอยู่ในภพการงานวันเดียวกันดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าภพวินาศ เพราะฉะนั้นพอการงานเข้าภพวินาศเนี่ยบางทีอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์บ้างนะมันจะทำให้คุณมีเรื่องวุ่นวายเสียหายเกิดขึ้นได้รวมถึงระวังในเรื่องของลูกน้องในที่ทำงานนะมีโอกาสที่เขาจะคิดไม่ซื่ออยู่เหมือนกันนะยักยอกผลประโยชน์ยักยอกผลกำไรของคุณเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะในด้านเสียอาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ระวังในเรื่องของ ลูกน้องในที่ทำงานนิดนึงนะแต่ว่ายังคงส่งผลดีในเรื่องของ การเงินตอนนี้ชาวกรกฎเดินเป็นอุดนะอันนี้เป็นการเงินก้อนใหญ่จริงเพราะว่าอาทิตย์คุณเป็นเจ้าเรือนการเงินโดยตรงคุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะนำทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ไปหาผลประโยชน์เพิ่มเติมดีกว่าที่จะปล่อยไว้ให้มันเป็นเงินนิ่งๆอยู่นะ เอาเงินเอาทองไปทำผลประโยชน์เพิ่มเติมลงทุนเพิ่มขยายกิจการส่งผลดีสำหรับกรกฎที่มีธุรกิจการงานของตัวเองช่วงนี้ธุรกิจการงานของคุณจะทำรายได้ค่อนข้างสูงมีกำไรเป็นกอบเป็นกำมีช่องทางมีโอกาสในการหาเงินประสบความสำเร็จเรียกว่าตอนนี้ชาวกรกฎเงินทองไหลมาเทมาทำให้ฐานะการเงินของคุณขยับดีขึ้นมากๆเจ้าเรือนอังคารไปแจ้งผลในภพวินาศนะมีการขยายงานไปถึงต่างถิ่นแดนไกลอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานติดต่อธุรกิจกับต่างประเทศนะหาเงินรายได้เป็นกอบเป็นกำนะได้เงินก้อนใหญ่เรียกว่าช่วงนี้ทั้งงานทั้งเงินของชาวกรกฎค่อนข้างดีติดต่อเจรจาใดๆประสบความสำเร็จดีนะใครที่ทำงานประจำอยู่ ก็เรียกว่าคุณยังมีลาภผลจากการทำงานนะเรื่องงานยังเมคมันนี่ให้คุณอยู่มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกรกฎตอนนี้ต้องบอกว่ามีรายได้เข้ามาได้หลายทางนะเพราะว่าดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานของคุณจรร่วมสุขเจ้าเรือนลาภะอยู่นะได้เงินจากการติดต่อได้เงินจากเพื่อนฝูงพี่น้องสุขเองเป็นตัวแทนของความรักเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากความรักคนรักคู่ครองสุขเป็นเจ้าเรือนพันธุได้เงินจากการขายบ้านขายรถหรือว่ามีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน อังคารเจ้าเรือนการงานของคุณตอนนี้ไปจรอยู่ในภพวินาศแล้วก็อาทิตย์เจ้าเรือนการเงินของคุณโยกอยู่กับดาวพฤหัสนะในภพมรณะเพราะฉะนั้นถ้าในด้านที่เรียกว่าไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่กรกฎอาจจะได้เงินก้อนจากการที่คุณต้องสิ้นสุด มีเหตุให้ออกจากงานแล้วได้เงิน ชดเชยนะ วันที่ 29 เมษายนดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพลาภะ สหัชชะหมายถึงการเดินทางติดต่อเจรจาอยู่แล้วเข้าภพลาภะเพราะฉะนั้นก็ส่งผลดีในเรื่องเหล่านี้นะการเดินทางติดต่อยังคงส่งผลดีคุณอาจจะได้มีการติดต่อกับเพื่อนฝูงพี่น้องบ่อยขึ้นหรือได้เจอเพื่อนพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันมานานๆแล้วช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เจอนะคุณอาจจะมีไอเดียในการที่จะร่วมธุรกิจเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับเพื่อนฝูงพี่น้องซึ่งจะทำประโยชน์ให้คุณได้ในอนาคต ในด้านเสียนะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของ การมีเรื่องยุ่งวุ่นวายหรือมีเรื่องของคดีความฟ้องร้องได้อยู่เหมือนกันเนื่องจากดาวพุธและดาว ราหูดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ที่เกี่ยวข้องกับคดีความอยู่แล้วด้วยนะแล้วราหูยังเป็นเจ้าเรือนมรณะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังมีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานหรือมีฟ้องร้องกันในเรื่องของผลประโยชน์เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ชาวกรกฎต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องนี้แต่ว่าในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในการที่คุณจะเดินทางติดต่อเจรจาในเรื่องธุรกิจการงานยังคงส่งผลดีมีรายได้เข้ามาได้หลายทางเรียกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดี ทีเดียวสำหรับชาวกรกฎนะนี่คือภาพรวมของคุณในเดือนนี้ขอให้คุณมีความสุขมากๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า